สวัสดีครับนักเรียน บทเรียนออนไลน์รายวิชาสังคมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาปีที่2นะครับ สำหรับบทเรียนนี้เราก็ได้พบเจอกันเป็น EP ที่ 12 แล้วนะครับ สำหรับ EP นี้ครูจะให้นักเรียนเนี่ยลองทำแบบทดสอบ เพื่อวัดความรู้ความเข้าใจเนาะว่าหลังจากที่เราเรียนเนื้อหาการคุ้มครองสิทธิของตนเองในฐานะผู้บริโภค ใน EP ที่ 11 EP ที่ 10 แล้วก็ไป EP ที่ 11 มาแล้วเนี่ย เรามีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ให้นักเรียน อ่านโจทย์อ่านช้อยทั้ง4ข้อแล้วนึกคำตอบไว้ในใจนะครับเดี๋ยวครูจะเฉลยให้นักเรียนดูว่าถูกหรือผิดนะครับ ข้อ1ข้อใดไม่ใช่ความหมายของผู้บริโภค นักเรียนดูสิว่า ช้อยทั้ง4ข้อข้อไหนที่ไม่ใช่ความหมายของผู้บริโภคนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียน คิด สัก ครึ่งนาทีเนาะนักเรียน สัก30วินาทีลองดูสิว่าเรา จำได้ไหมนะครับ ครูคิดว่านักเรียนคงจะได้รับคำตอบกันแล้วนะครับ อยู่ในใจแล้วใช่ไหมเรามาดูที่ว่าข้อไหนถูกนะครับ เฉลยก็คือข้อ2นะครับ เพราะว่าผู้ให้เช่าเนี่ยไม่ใช่ ความหมายของผู้บริโภคนะครับผู้บริโภคก็คือผู้เข้าทำสัญญาในฐานะผู้ซื้อผู้เช่าผู้เช่าซื้อผู้กู้ผู้เอาประกันหรือผู้ทำสัญญาเพื่อให้ได้มาซึ่งสินค้าและบริการโดยได้รับ การบริการจากผู้ประกอบธุรกิจนะครับผู้ให้เช่าไม่ใช่ความหมายของผู้บริโภคนะครับ เรามาดูข้อที่2นะครับ เพราะเหตุใดจึงต้องมีการคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภค นักเรียนลองอ่านช้อยดูนะครับ ของได้คำตอบแล้วเนาะเดี๋ยวเฉลยเลยนะครับ คำตอบที่ถูกคือข้อที่1นะครับเพราะการคุ้มครองผู้บริโภค เป็นการรักษาสิทธิของผู้บริโภคไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ผลิตหรือว่าผู้ขายสินค้าและบริการนั้นๆนะครับ ถูกไหมเรามาดูข้อที่3ต่อเลยนะครับ ข้อที่3หน้าที่การดำเนินการคุ้มครองผู้บริโภคมีความเกี่ยวข้องกับข้อใดมากที่สุด เดี๋ยวนะครับช้อยทั้ง4ช้อยหน้าที่การดำเนินการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย มีความเกี่ยวข้องกับข้อใดมากที่สุด คงได้คำตอบแล้วเนาะเพราะข้อนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูเฉลยกัน ข้อที่ถูกคือข้อที่3นะครับ หน่วยงานของรัฐมีหน้าที่ดูแลคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งมีมาตรการต่างๆที่กำหนดไว้ให้ผู้ประกอบการพึงปฏิบัตินะครับนักเรียนเป็นหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐนะครับ ดูต่อข้อที่4เลยนะครับ ข้อใดคือมาตรการหลังการซื้อขายในการคุ้มครองผู้บริโภค ผมได้บอกนักเรียนไปแล้วนะครับว่า มาตรการหลังการซื้อขายก็คือ มาตรการแบบไหน นะครับ ถ้านักเรียนจำได้นักเรียนคงตอบข้อนี้ได้ง่ายนะครับ นักเรียนคงได้คำตอบแล้วเนาะเดี๋ยวเราเฉลยกันเลยนะครับ เฉลยก็คือข้อที่4นะครับเพราะเป็นมาตรการในการแก้ปัญหาภายหลังจากที่มีการซื้อขายสินค้าแล้ว โดยตั้งระบบขั้นตอนและกรอบความรับผิดชอบสำหรับการชดเชยนะครับก็คือ การฟ้องร้องและชดเชยค่าเสียหายให้แก่ผู้บริโภคถ้าหากซื้อสินค้าและบริการนั้นๆไปแล้ว มันไม่ได้มาตรฐานไม่มีคุณภาพหรือว่า ไม่ตรงตามที่โฆษณาส่วน ให้เราเชื่อนะครับ ข้อที่5นะครับข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับกฎหมายคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค นักเรียนดูช้อยนะครับว่า พระราชบัญญัติทั้ง4พระราชบัญญัติเนี่ย มีพระราชบัญญัติไหนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกฎหมายคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคเลยนะครับ ข้อนี้ถ้านักเรียนสังเกตดูดีจะมีข้อแตกต่างนะครับ จากช้อยทั้ง4ช้อย ของได้คำตอบแล้วเนาะเรามาดูเฉลยนะครับ ข้อที่ต้องคือข้อที่4นะครับเพราะกฎหมายดังกล่าวเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชน ไม่ใช่กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคนะครับ ข้อที่1พระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคอันนี้โดยตรงนะครับข้อ2พระราชบัญญัติแข่งขันการค้าการค้าเนี่ย2542ก็ โดยตรงนะครับ ข้อ3พระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ2542อันนี้เราเรียนมาแล้วนะครับทั้งหมดเราเรียนมาแล้วมีข้อที่4นี้ไม่เกี่ยวข้องนะครับเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับ เรามาดูข้อที่6ต่อเลยนะครับ หลักฐานใดที่ผู้บริโภคไม่สามารถนำไปประกอบการเรียกร้องสิทธิของตน หลักฐานใดนะครับที่ไม่สามารถนำไปประกอบเรียกร้องสิทธิของตนได้ หากเราซื้อสินค้าและบริการ ที่ไม่ตรงตามที่ เขาประกาศหรือว่าโฆษณาต่างๆไว้นะครับ ดูนะครับนักเรียน ช้อยทั้ง4ช้อยจะมีข้อแตกต่าง อยู่นะครับ ถ้าพิจารณาดีๆ ข้อนี้ไม่ยากนะครับ คิดว่าคงได้คำตอบแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยนะครับ เฉลยก็คือข้อที่1นะครับคำบอกเล่า โดยไม่มีสินค้าตัวอย่างข้อนี้ไม่ใช่นะครับข้อนี้ไม่สามารถนำมาประกอบเรียกร้องสิทธิของตนได้เพราะการบอกเล่าโดยไม่มีหลักฐานชัดเจนที่แน่นอนเนี่ยไม่สามารถเอาผิดกับผู้ประกอบการ ค้าและสินค้าดังกล่าวได้ดังนั้นผู้บริโภคควรเก็บหลักฐานต่างๆไว้เพื่อปกป้องสิทธิของตนนะครับฉลากเอ่ย อะไรอีก แผ่นพับก็ได้นะครับ ต่างๆเรามาดูข้อที่7ต่อเลยนะครับ ผู้บริโภคสามารถร้องเรียน เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ได้ในกรณีใดบ้าง ดูนะครับข้อ7ผู้บริโภคสามารถร้องเรียนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ได้ในกรณีใดบ้าง นะครับ ให้นักเรียนอ่านช้อยดูนะครับทั้ง4ช้อย นักเรียนคงได้คำตอบแล้วเนาะเรามาดูเฉลยกันนะครับ เฉลยก็คือข้อที่3เพราะ เป็นการโฆษณาเกินจริงไม่เป็นไปตามข้อตกลงเบื้องต้นเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคนะครับการ ข้อที่8ข้อใดไม่ใช่หน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภค นักเรียนดูนะครับ ข้อใดไม่ใช่หน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภค ทั้ง4ช้อยนะครับ โอเคข้อนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับนักเรียนคงได้คำตอบกันแล้วเนาะ เรามาดูเฉลยกันนะครับ เฉลยก็คือข้อที่1นะครับกรมศุลกากรกระทรวงการคลัง ไม่ใช่หน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภคนะครับเพราะหน่วยงานดังกล่าวมีหน้าที่ดูแลการนำเข้า ส่งออกสินค้าและป้องกันการลักลอบส่งออก หรือนำเข้าสินค้าซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ดูข้อต่อไปข้อที่9นะครับนักเรียน นิชาซื้อเครื่องสำอางจากร้านค้าแห่งหนึ่ง เมื่อใช้แล้วทำให้เกิดอาการแพ้จนต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อรักษาถ้านักเรียนเป็นนิชาควรทำอย่างไร ดูนะครับ ซื้อเครื่องสำอางมาจากร้านค้าแห่งหนึ่งพอมาใช้แล้วมันแพ้เนาะเกิดอาการแพ้ ผื่นคันขึ้นนะครับจึงไปพบแพทย์ถ้าเป็นนักเรียนเป็นนิชานักเรียนจะทำอย่างไรนะครับดูนะครับทั้ง4ช้อย คงได้คำตอบแล้วนะครับ เรามาดูเฉลยว่าข้อไหนนะครับ ข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้อ2นะครับแจ้งสายด่วนคุ้มครองผู้บริโภคนะครับนักเรียนเพราะเมื่อซื้อสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยเนื่องจาก เชื่อในคำโฆษณาและไม่สามารถไม่ได้รับการรับผิดชอบความเสียหายใดๆเนี่ยจากผู้ขาย ควรที่เราเนี่ยควรจะแจ้งสายด่วนคุ้มครองผู้บริโภคกับอย.นะครับโดยโทร1556นะครับนักเรียน แจ้งผู้ประกอบการโดยตรงนี่ก็โอ้โหเราไม่รู้ไปแจ้งเขาตรงไหนเราต้องแจ้งผ่านหน่วยงานของรัฐก่อน เพื่อที่จะให้หน่วยงานของรัฐเนี่ย เอาผิดกับ ผู้ประกอบการหรือว่าผู้ขายนะครับ ข้อที่10นะครับนักเรียน อันนี้เฉลยมาก่อนเลยนะครับการกระทำใดถือว่ามีความประมาทในการเลือกซื้อสินค้าและบริการก็คือข้อที่4นะครับนักเรียนเพราะการซื้อสินค้าจะต้องระบุวันเดือนปีที่ผลิตและวันหมดอายุไว้ที่ข้างผลิตภัณฑ์ให้ชัดเจนนะครับอย่างสมมติข้อ1อ่านฉลากสินค้าก่อนซื้อทุกครั้ง 2ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีเครื่องหมายการค้านะครับ3เก็บใบเสร็จรับเงินใบรับประกันสินค้าไว้4นะครับซื้ออาหารกระป๋องลดราคาที่ไม่ระบุ สถานที่ อันนี้ เป็นการกระทำที่ถือว่ามีความประมาทในการซื้อสินค้าและบริการนะครับ ข้อ1ถึงข้อ3ถือว่าเป็นการกระทำที่ ถูกต้องนะครับ อย่างเราไปซื้ออาหารกระป๋องลดราคาเนี่ย ที่ไม่ระบุสถานที่ผลิต เราก็ไม่รู้ว่าผู้ประกอบการคนไหนเป็นผู้ผลิตขึ้นมาเราก็ ถ้าเราสมมติเราซื้อไปแล้วมันกินไม่ได้เนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะฟ้องร้องหรือว่าเรียกร้องค่าเสียหายจากผู้ผลิตได้นะครับ โอเค10ข้อ ได้คนละกี่คะแนน ผ่าน เขาเรียกว่าจะผ่านครึ่งไหมผ่าน5คะแนนไหมนะครับซึ่งมันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครูคิดว่านักเรียนน่าจะทำได้ดีนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับบทเรียนนี้ EP ที่12ครูก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับนักเรียน สวัสดีครับ